เช็คเลยขนส่งสาธารณะปรับเวลาเดินรถใหม่ อย่างเช่นสถานการณ์ตอนนี้นะครับอย่างที่เราทราบกันดี
ครับ
ทุกภาคทุกส่วนก็ต้องปรับในเรื่องของการทำงานกัน
อือหือ
ค่อนข้างมากพอสมควรเลยนะครับอย่างเช่นขนส่งสาธารณะเขาก็ขานรับแล้วนะครับเกี่ยวกับประกาศเคอร์ฟิวที่ห้ามประชาชนออกนอกบ้านตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มจนถึงตี 4ของอีกวันใหม่นะฮะก็เริ่มกันมาตั้งแต่วันที่
ครับ
3 เมษายนที่ผ่านมานะฮะทำให้ขนส่งสาธารณะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า BTS นะครับรถไฟฟ้า MRT หรือรถไฟฟ้า Airport รายละเอียดต่างๆเนี่ยเขาก็ปรับเปลี่ยนเวลาการให้บริการของประชาชนผมกับพี่จวบวันนี้แล้วก็ทีมงานมีรายละเอียด ต่างๆมาฝากกันด้วยนะฮะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ครับผม
ไปเริ่มกันที่รถไฟฟ้า BTS กันก่อนนะครับป๋าครับ
ครับผมจะให้บริการผู้โดยสารในทุกสถานีนะครับทั้งสายสุขุมวิทและสายสีลมถึงเวลา 3 ทุ่มครึ่งโดยเริ่มแล้วฮะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับหรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้โดยสารสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ BTS เบอร์โทรศัพท์ก็คือ 02 617ถึง6000 ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มด้วยกันนะครับ
นะฮะหรือว่าทาง Line Official นะครับที่ Line แอดครับ @BTS Skytrain นะครับผมไปต่อกันที่รถไฟฟ้า MRT รถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคล MRT สายสีน้ำเงินนะครับแล้วก็สายฉลองรัชธรรม MRT สายสีม่วงเขาก็จะเปลี่ยนแปลงเวลาการให้บริการตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มครึ่งโดยขบวนสุดท้ายนะครับจะถึงสถานีปลายทางเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับผู้โดยสารก็สามารถตรวจสอบตารางการเดินรถและก็เวลารถไฟฟ้าขบวนสุดท้ายได้จากประกาศภายในสถานีนะครับหรือทาง Facebook MRT Bangkok Metro Mobile Application นะครับ Bangkok MRT ศูนย์บริการข้อมูลก็โทรศัพท์นะครับ 026245200 นะครับสำหรับอาคารและลานจอดรถของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ทั้งหมดนะครับก็มีที่จอดในซึ่งเป็นในแนวสายทางรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินจำนวน 13 แห่งนะครับก็ มีอาคารจอดรถ แล้วจรที่สถานีลาดพร้าวสถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยสถานีหลัก2 อาคารนะครับและลานจอดรถ แล้วจรที่สถานีรัชดาภิเษกสถานีห้วยขวางสถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทั้ง2ลานนะครับ สถานีพระราม 9 สถานีเพชรบุรี สถานีศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ทั้ง2ลานเช่นเดียวกัน และสถานีสามย่านที่จอดรถในแนวสายทางรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงจำนวน 4 แห่งนะครับ ได้แก่อาคารจอดแล้วจรที่สถานีคลองบางไผ่ สถานีสามแยกบางใหญ่ สถานีบางรักน้อยท่าอิฐ และสถานีแยกนนทบุรี 1 นะฮะรวมถึงที่จอดรถในแนวสายทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวด้วยนะครับ ช่วงแบริ่งสมุทรปราการจำนวน 1 แห่งนะครับ นั่นก็คือลานจอดแล้วจรที่สถานีเคหะสมุทรปราการครับ
ครับสำหรับรถไฟฟ้า Airport Rail Link นะครับเปลี่ยนแปลงเวลาให้บริการรถไฟฟ้า Airport Rail Link เป็นเวลาตั้งแต่ ตี 5:30 ถึง 3 ทุ่มครึ่งด้วยกันนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 3 เมษายนเป็นต้นไปโดยรถขบวนสุดท้ายจะออกจากสถานีพญาไทนะครับและสถานีสุวรรณภูมิเวลา 3 ทุ่มตรงนะฮะและจะถึงสถานีปลายทางเวลา 3 ทุ่มครึ่งนั่นเองครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Airport
เรียวลิงก์
Rail Link
ครับ
หรือโทรศัพท์ไปที่เบอร์ 1690 ครับ
ครับผมต่อไปนะครับรถประจำทางขสมก.เขาก็ได้ปรับเปลี่ยนเวลาเดินรถใหม่นะครับโดยให้รถเมล์ทุกประเภททั้งร้อนแล้วก็ปรับอากาศรอบสุดท้ายเข้าอู่เดินรถภายในเวลา 22 นาฬิกาหรือว่า 4 ทุ่มนะครับโดยประเมินคร่าวๆแล้วเนี่ยรถรอบสุดท้ายน่าจะอยู่ประมาณสัก 3 ทุ่มนะครับแล้วก็ยกเลิกรถที่วิ่งกะดึก กะดึกก็คือตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตี 4ยกเลิกทั้งหมดไปก่อนนะครับส่วนความถี่ในการปล่อยรถโดยสารนะครับเบื้องต้นในชั่วโมงเร่งด่วนก็คือ 6 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้าแล้วก็ 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นก็จะปล่อยรถแต่ละคันจากอู่เดินรถเนี่ยนะครับ 5-10 นาทีต่อคันนะครับส่วนนอกเวลาดังกล่าวครับก็จะมีความถี่ ขึ้นนะครับที่ 10 นาทีถึง 20 นาทีต่อคัน โดยระหว่างนี้นะครับขสมก.ก็ยังเก็บค่าโดยสารตามปกตินะครับไม่มีการให้ขึ้นฟรีแต่อย่างใดนะครับทั้งนี้ก็จะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนะครับหันมาใช้บัตรโดยสารอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเป็นบัตรรายเดือนนะครับแทนเพื่อการลดการสัมผัส ซึ่งเป็นการเลี่ยงที่จะติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะฮะโดยสามารถซื้อได้ที่กระเป๋ารถเมล์ได้ทันทีนะครับทั้งนี้กำหนดเวลาในการให้บริการขนส่งมวลชนที่ทางกระทรวงคมนาคมประกาศออกมานะครับเพื่อรับมาตรการเคอร์ฟิว อันนี้ยังรวมถึงแท็กซี่เรือด่วนต่างๆนะครับรถไฟแล้วก็การขนส่งต่างๆอีกด้วยนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลการอัปเดตนะครับที่เรานำมาฝากกันนะครับขอบคุณข้อมูลกันด้วยครับจากข่าวไทยๆครับผม